เย็ดแค่มิยาซากิ
เอ๊ะ
อืม
ขอแม่ไม้มวยไทยสักท่าสักท่า เขาลอยอะไรอย่างนี้ เป็นชอบใช้อะไรบนเวทีเขาลอยหรือว่า วาง วางเหลียวหลัง เออกวางเหลียวหลังนะชื่อแปลกๆนะท่า มีมันมีอ่ะ ได้ครับ
วางเลี้ยวหลังคือ back kick ไง
เออท่าเดียวกับเอลบลูสอ่ะ
เหมือนจระเข้ฟาดหางไหม
ไม่เหมือน
เหรอ
จระเข้ฟาดหางก็หมุนตัว มันก็คงยัง มันก็บนไงจระเข้ฟาดหางบนไง
อ่าสวย
เออ วางเหลียวหลังเว้ย
เด้ สิบวิสุดท้ายรัวเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดยก พักจ้า อ่ะเอาน้ำมากิน คูดาว คูดาว พี่พี่ได้ภาพกันหมดไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้นักกีฬาพักแล้วก็กินน้ำ เอาน้ำมากินนะพี่ขอสั่งกินน้ำพักเหนื่อย
แอร์น้ำอยู่ไหน
เฮ้ยเหงื่อออกไหมเนี่ย เหงื่อออกไหม
เหงื่อออกนะ
เป็นเม็ดเม็ด
ไหนดูดิ
เอาน้ำให้พี่ขวดนึงนิว
ไม่ได้เหนื่อยอยู่นะ ร้อน ร้อน กล้ามอย่างชัดอ่ะ